อยากทานวันละมื้อให้ได้ผล คุณต้องกินอาหารแบบนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงวิธีการกินแบบ OMAD หรือว่า One Meal a Day ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ในปัจจุบันครับผมมีคนที่ทำ OMAD หรือว่ากินวันละมื้อเนี่ยเยอะมากๆครับผม เป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนมันทำให้เขาอะ healthy นะครับแล้วก็มีสุขภาพที่ดีครับ อันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะครับผม เนื่องจากว่ามีงานวิจัย support เยอะมากนะครับ แล้วก็มีหมอเนี่ยออกมาพูดหลายคนแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เรากินวันละมื้อแล้วเนี่ยช่วยในเรื่องของสุขภาพครับ แต่ยังไงก็ตามว่าผมอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปก่อนๆนะว่าสารอาหารมีความจำเป็นต่อร่างกายของเราครับ เนื่องจากว่าการทาน OMAD ครับผมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับได้รับสารอาหารที่ไม่มากเพียงพอ มันอาจจะ backfire หรือว่ามันอาจจะทำให้คุณเนี่ยนะเจอปัญหาในเรื่องของหลาย ๆ อย่างนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูญเสียกล้ามเนื้อหรือว่าสูญเสียตัวของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุแล้วก็ฟังก์ชันการทำงานพื้นฐานของร่างกายหลาย ๆ อย่างครับผมนะครับที่คุณอาจจะเจอปัญหาได้นะครับ ดังนั้นครับวันนี้ผมจะมาบอกถึง 5 วิธีการกินแบบ OMAD ว่าคุณจะต้องกินอาหารอะไรบ้าง เพื่อทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดี และก็ได้ประโยชน์จากการทำ OMAD แบบ 100% เต็ม เจ๋งไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ๋งดูให้จบคลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างที่1ครับนั่นก็คือการทานโปรตีนในปริมาณที่มากเพียงพอครับ ในที่นี้คือคุณจะต้องกินเนื้อสัตว์นะครับจากธรรมชาตินะครับในปริมาณที่เหมาะสมครับผม นั่นก็คือคุณจะต้องกินในส่วนของเนื้อสัตว์เนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับคือ 20% ของพลังงานที่คุณต้องกินในแต่ละวันนะครับ จริงๆเนี่ยคนที่ทำ OMAD ครับผมนะครับควรจะต้องอยู่ในโปรแกรมของการทำ low carb diet ด้วยซ้ำเนื่องจากว่าปริมาณอาหารที่เราจะทานในแต่ละวันเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีตัวของคาร์โบไฮเดรตอยู่ในโปรแกรมการกินของคุณครับผม คุณจะกินไม่ไหวปริมาณของอาหารมันเยอะมากนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องกิน 3 อย่างหลักๆครับ 1 คือตัวของโปรตีนใช่ไหมต้องกินให้ครบนะครับ 2 คือส่วนของไขมันดี และ 3 คือส่วนของคาร์โบไฮเดรตครับผมอันนี้ยังไม่นับตัวของวิตามินแร่ธาตุแล้วก็ผักต่างๆ ที่คุณจะต้องกินให้ครบเลยครับเพื่อให้ร่างกายมันมีฟังก์ชันที่เป็นปกติครับผม การทานเนื้อสัตว์นะครับในที่นี้คือเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อปลา หรือแม้แต่ซีฟู้ดครับผมมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อคนที่ทำ OMAD ครับเพราะว่าตัวของเนื้อสัตว์ครับจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนนอกเหนือจากตัวของโปรตีนแล้วนะครับมันจะมีในส่วนของวิตามินแร่ธาตุสารที่ชื่อว่าโคลีน แล้วก็ตัวของไขมันดีบางชนิดครับที่อยู่ในตัวของเนื้อสัตว์ครับผมทำให้เรานะครับผมได้รับในส่วนของสารอาหารที่ดีที่มากเพียงพอที่ทำให้ฟังก์ชันของร่างกายมีความเป็นปกติครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราได้รับโปรตีนที่มากเพียงพอครับทำให้เราไม่สูญเสียกล้ามเนื้อในการที่เราทำ OMAD ข้อที่ 1 ครับผม 2 คือมันทำให้ฟังก์ชันของฮอร์โมนพื้นฐานของร่างกาย มีความเป็นปกติเนื่องจากว่าตัวของกรดอะมิโนก็มีส่วนในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนเช่นกันนะครับ3นะครับนั่นก็คือเรื่องของ bone mass ก็คือเรื่องของมวลกระดูกครับผมนะครับในงานวิจัยเนี่ยนะครับมีการชี้ชัดว่าถ้าเกิดเราได้รับโปรตีนที่ไม่มากเพียงพอในแต่ละวันเป็นระยะเวลานานครับจะทำให้ แคลเซียมเมตาบอลิซึมหรือว่าการสังเคราะห์แคลเซียมในร่างกายของเรา มันลดต่ำลงนะครับทำให้คุณอาจจะสูญเสียมวลกระดูกได้นั่นเอง ดังนั้นครับผมการทานโปรตีนให้ถึง การทานโปรตีนมากเพียงพอ และที่สำคัญคือการทานโปรตีนจากธรรมชาติครับผมเนื้อสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อแพะเนื้อแกะเนื้อหมูอะไรก็ได้ครับผมนะครับคือคุณกินมาเลยนะครับผมมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ในช่วงที่คุณทำ OMAD นั่นเองครับมาในอย่างที่2ครับผมสิ่งนั้นก็คือเวย์โปรตีนนั่นเองครับเวย์โปรตีนที่ผมแนะนำนะครับคือเป็นเวย์โปรตีนประเภท isolate ครับผมคือเป็น pure protein จริงๆครับเพราะว่าเวลาที่เรากินแบบ OMAD หรือว่ากินแบบวันละมื้อเนี่ยนะครับปัญหาของเราคือเราไม่สามารถที่จะยัดเนื้อสัตว์นะครับได้ครบตามโควต้าที่ร่างกายต้องการครับเนื่องจากว่าเรากินแค่วันละมื้อนะครับมันยากมากๆกับการที่จะกินให้ถึงนะครับผมสำหรับตัวของโปรตีนนะครับดังนั้นตัวของเวย์โปรตีนจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนที่มากเพียงพอครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้อที่แล้วครับผมมันมีส่วนในเรื่องของการรักษามวลกล้ามเนื้อให้กับเราเกี่ยวเรื่องของการที่ทำให้ร่างกายสามารถสังเคราะห์แคลเซียมและสร้างมวลกระดูกได้ดียิ่งขึ้นนะครับและทำให้ฟังก์ชันพื้นฐานของร่างกายมีความเป็นปกติเนื่องจากว่าร่างกายของคนเราครับผมตั้งแต่หัวจรดเท้าครับต้องการโปรตีนนะครับมันไม่ใช่แค่กล้ามมันไม่ใช่แค่เรื่องกล้ามครับผมอย่าเข้าใจผมผิดนะว่าผมเป็นคนบ้ากล้ามแล้วก็พยายามผลักดันให้ทุกคนกินโปรตีนนะครับไม่ใช่ครับผิวหนังของเราต้องการโปรตีนมีองค์ประกอบหลักคือโปรตีนครับผมเส้นผมของเรานะครับตัวของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอวัยวะภายในของร่างกายของเราต้องอาศัยตัวของกรดอะมิโนเข้ามาเสริมสร้างแล้วก็ซ่อมแซมตัวของมันครับดังนั้นนะผมการทานเวย์โปรตีนเป็นตัวเสริมนะฟังให้ดีนะเป็นตัวเสริมนะครับจะช่วยทำให้คุณได้รับกรดอะมิโนที่มากเพียงพอในแต่ละวันสำหรับการทำ OMAD ของคุณนั่นเองครับมาในอย่างที่3ครับผมนั่นก็คือการทานปลาประเภทที่มีไขมันสูงครับผมในที่นี้มีอยู่3ตัวหลักๆเลยนะครับ1คือ mackerel นะครับผม2คือปลาซาดีนและ3คือปลาแซลมอนครับผมทำไมผมถึงแนะนำให้กินปลาที่มีไขมันสูงครับเนื่องจากว่าตัวของปลาประเภทนี้อย่างเช่นปลาแซลมอนเนี่ยครับผมมันมีโปรตีนที่สูงนะครับ ควบคู่กับการที่มันมีตัวของไขมันดีในปริมาณที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับผมนะครับเพราะว่าเนื้ออย่างเนื้อปลาแซลมอน100กรัมครับจะมีตัวของโปรตีนอยู่ที่ประมาณ20กรัมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไขมันเนี่ยนะครับผมซึ่งเป็นโอเมก้า3นะครับอยู่ที่ประมาณ13กรัมนะครับต่อเนื้อปลา100กรัมครับดังนั้นคุณจะได้รับสารอาหารทั้งคู่เลยนั่นคือตัวของโปรตีนแล้วก็ตัวของไขมันดีครับการที่เราทำ OMAD ครับผมมีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องกินแคลอรี่ให้ hit requirement ให้ได้นะครับนั่นหมายความว่าคุณต้องกินพลังงานในค่าที่เหมาะสมที่ทำให้ร่างกายยังคงมีการเผาผลาญและก็ฟังก์ชันพื้นฐานที่เป็นปกติอยู่ครับเพราะว่าการที่เราทำ OMAD หรือว่าการกินวันละมื้อครับการที่เราจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะมีระบบเผาผลาญที่มันช้าลงนะครับผมมีสูงมากๆเนื่องจากว่าถ้าเกิดคุณกินอาหารน้อยเกินไปนะผมติดต่อกันเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งครับร่างกายจะรู้สึกว่าตัวมันมีภัยนะครับเนื่องจากว่าคุณกินพลังงานน้อยกว่าค่า BMR นะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้นะครับค่า BMR หรือว่าค่า basal metabolic rate หรือว่าค่า resting metabolic rate หรือว่าค่า RMR นะครับผมทั้ง2ตัวนี้ มันคืออันเดียวกันนะต้องบอกก่อนนะครับผมถ้าเกิดคุณกินพลังงานน้อยกว่าค่าเหล่านี้นะครับผมคือค่า BMR ตัวนี้นะครับมันจะไปทำให้ฟังก์ชันของการมีชีวิตอยู่ของร่างกายของเราเนี่ยมันลดต่ำลงฟังก์ชันนั่นคืออะไรบ้างคือการเต้นของหัวใจการทำงานของปอดการทำงานของฟังก์ชันพื้นฐานเพื่อการมีชีวิตอยู่ของเราครับมันจะได้รับพลังงานที่น้อยเกินไปครับทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดของการจำศีลได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วครับดังนั้นการทานแคลอรี่ให้ถึงให้มากเพียงพอครับมีความจำเป็นต่อร่างกายของเราอย่างยิ่งในเรื่องของการเผาผลาญแล้วก็เรื่องของการมีชีวิตอยู่ของเรานั่นเองครับผมดังนั้นนะครับปลาที่มีไขมันสูงนะครับผมจะช่วยทำให้คุณสามารถ hit requirement ในเรื่องของแคลอรี่ก็คือได้รับแคลอรี่ที่มากเพียงพอเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับมาในข้อที่4ครับผมนั่นก็คือตัวของ plant based protein ครับใช่ครับผมถูกต้องครับโค้ชปูแนนพูดถึงตัวของ plant based ครับผมไม่ได้แปลว่าผมเปลี่ยนสายนะไม่ใช่นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามตัวของ plant based protein ครับมีความสำคัญต่อคนที่ทำ OMAD อย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสาย plant based อยู่แล้วนะครับจะรู้อยู่แล้วว่าตัวของโปรตีนจากพืชนะครับมันมีปริมาณที่สูงมากยกตัวอย่างเช่นนะอย่างเช่นโปรตีนเกษตรนะครับ100 กรัมเนี่ยนะครับให้โปรตีนกันอยู่ที่ประมาณถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะอยู่ที่ประมาณ40 กว่ากรัมเลยทีเดียวซึ่งสูงกว่าการกินเนื้อสัตว์ด้วยซ้ำนะครับถ้าจะ2เท่าเลยนะครับดังนั้นนะผมการทาน plant based protein ก็ถือเป็น1 option ที่ทำให้เราสามารถได้รับตัวของกรดอะมิโนที่เยอะมากเพียงพอนั่นเองอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างนะคือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่สะดวกใจกับการกินโปรตีนเกษตรนะครับมันก็ยังมีตัวของเทมเป้มันก็ยังมีตัวของ protein powder ที่มันเป็นตัวของ plant based protein ครับที่คุณสามารถที่จะเอามาใช้ทดแทนอาหารจริงๆได้ครับผมซึ่งมัน clean แล้วก็ออร์แกนิกมากๆนะครับแล้วก็ช่วยทำให้เราสามารถ hit requirement ในเรื่องของการได้รับตัวของโปรตีนและแคลอรี่ได้ง่ายมากๆครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยเกี่ยวเรื่องของระบบเลือดในร่างกายทำให้ร่างกายนะครับผมมีฟังก์ชันที่เป็นปกติและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรามันมีความเป็นปกติแล้วก็สมบูรณ์อย่างมากนั่นเองครับผมอันนี้คือความเจ๋งของ plant protein นะแต่ว่ายังไงก็ตาม plant protein มีประโยชน์มากกว่านั้นเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยต่างหากออกมาอีกทีหนึ่งว่า plant protein มันมีความเจ๋งอย่างไรแล้วกันนะครับและมาในอย่างที่5ครับผมอย่างสุดท้ายสิ่งนั้นก็คือตัวของวิตามินรวมนั่นเองครับก็คืออาหารเสริมประเภทวิตามินรวมนะไม่ว่าจะเป็นตัวของวิตามิน B รวมนะครับตัวของวิตามิน C ตัวของวิตามิน E ต่างๆเหล่านี้ครับผมคุณควรต้องมีติดบ้านเอาไว้คุณควรต้องทานบ้างนะครับเพราะว่าการที่คนเรานะครับผมกินแค่แป้งโปรตีนไขมันนะครับฟังดูเหมือนโอเคแล้วใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่ครับร่างกายของเราต้องการตัวของ micronutrient ด้วยนะครับนั่นก็คือตัวของสารอาหารรองนั่นเองครับตัวของ micronutrient หรือว่าไอตัวของวิตามินแร่ธาตุพวกนี้ครับหรือว่าแล้วก็ตัวของ phytonutrient ตัวนี้นะครับมีความสำคัญต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมากนะครับมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันพื้นฐานนะการทำงานของเอนไซม์ในร่างกายของเราครับแล้วมันก็เป็นตัวช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับและทำให้ตัวของ system ในร่างกายของเรานะครับมีความเป็นปกติสมบูรณ์นั่นเองครับดังนั้นการกินวิตามินรวมนะครับผมมีความจำเป็นอย่างมากเพราะว่าโดยปกติแล้วคนเรานะครับตามองค์การอนามัยโลกแล้วก็ตามกระทรวงสาธารณสุขบ้านเรานะครับแนะนำให้เรานะครับผมไปหาข้อมูลได้เลยนะเขาแนะนำให้เราทานผักให้ได้วันละ400กรัมหรือเฉลี่ยตกอยู่ที่วันละ5ทัพพีนะครับจะทำให้คุณสามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีมีร่างกายที่สมบูรณ์และก็ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้ มากเลยทีเดียวครับผมนะครับดังนั้นครับผมถ้าเกิดว่าคุณกิน OMAD โอกาสที่คุณจะกินผักได้วันละ400 กรัมมันโคตรจะยากมันยากจริงๆนะครับดังนั้นผมบอกเลยว่าคุณควรมีตัวของวิตามินรวมพวกนี้นะครับติดบ้านเอาไว้เพื่อที่ว่าคุณจะสามารถทำ OMAD ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสุขภาพของคุณยังคงแข็งแรงอยู่นั่นเองครับผมและนี่คืออาหาร 5 สิ่งนะผม 5 อย่างที่ผมแนะนำว่าคุณควรจะต้องทานและคุณจะต้องมีติดบ้านเอาไว้ในช่วงที่คุณทำ OMAD นั่นเองครับบางคนทำเป็นไลฟ์สไตล์ครับผมนะครับก็คือใช้พวกนี้ได้ยาวๆเลยนั่นเองแต่ยังไงก็ตามครับการคำนวณพลังงานการรู้สัดส่วนของสารอาหารที่ตัวเองจะต้องกินนะครับผมมีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าคุณพลาดในเรื่องนี้นะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องขององค์ประกอบของร่างกายแล้วก็อาจทำให้คุณมีปัญหาเรื่องของสุขภาพในอนาคตภายภาคหน้าได้อันนี้คือพูดด้วยความที่ผมเป็นห่วงเป็นใยนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าผมมี bias ส่วนตัวแบบโอ้โหไอ้นี่แม่งบ้ากล้ามันโรคจิตอะไรเงี้ยนะครับคือมีคนทำคอนเทนต์มาด่าผมเกี่ยวเรื่องของ OMAD เนี่ยนะครับว่าแบบผมเป็นสายที่แบบบ้ากล้ามบ้าเรื่องรูปร่างไม่ใช่เลยผมเป็นสายสุขภาพโดยแท้ครับผมสนใจเรื่องของสุขภาพของนักเรียนของผมและคนที่ดูช่องของผมมากที่สุดครับผมนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ OMAD มันใช้ได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าคุณก็ต้องทำให้เป็นแล้วก็ทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยมันมีความสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงอย่างที่มันควรจะเป็นนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ